สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะมาชมตัวไม้พุ่มแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นที่พบบ่อยในสวนนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าตัวบริเวณด้านหน้าผมครับมีไม้พุ่มทรงกลมแล้วก็ไม้คลุมดินอยู่ด้วยกันนะครับ ปัญหาที่เราพบบ่อยคนงานนะครับดำเนินการตัดแต่งตัวไม้พุ่มทรงกลมและไม้คลุมดินแต่ไม่ได้ทำการตัดแต่งแลก แยก layer ของต้นไม้นะครับทำให้ layer ของต้นไม้เนี่ยไม่ชัดเจนและดูไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยหลังการตัดแต่งฉะนั้นนะเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างวิธีการตัดแต่งที่ถูกต้องกันนะครับว่าพอตัดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะต้องมีลักษณะยังไงโดยผมอาจจะกำหนดให้เว้น layer ของระหว่างต้นไม้สองชนิดนะครับให้อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ เซน เดี๋ยวต่อไปเรามาดูวิธีการตัดแต่งได้เลยนะครับอุปกรณ์ที่เราใช้ทำการตัดแต่งนะครับเราจะใช้กรรไกรใหญ่ในการตัดแต่งนะครับเพื่อสะดวกในการแยกระหว่างชนิดพันธุ์ของสองชนิดนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะทำการตัดแต่งรูปทรงกลมก่อนนะครับเพื่อเป็นการคุมลักษณะของทรงพุ่มนะครับ ตัวบริเวณต้นไม้ที่เป็นทรงกลมก่อน โดยอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับเราจะใช้เป็นกรรไกรใหญ่ในการตัดแต่งนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าในแปลงตัวอย่างนะครับจะมีลูกกลมทั้งหมดสองลูกนะครับ ในแต่ระหว่างลูกกลมนะครับเราก็ต้องทำการตัดแต่งแยก layer ของต้นไม้ด้วยนะครับโดยเรากำหนดให้ layer นะครับจะมีความห่างอยู่ประมาณ ห้าถึงสิบ เซนนะครับ ต่อไปนะครับเมื่อเราตัดลูกกลมเพื่อแยกตัว layer ของลูกกลมออกจากกันแล้วนะครับให้ดำเนินการตัดไม้คลุมดินต่อนะครับโดยที่ว่าเราก็จะเน้นตัว เรื่องของ layer ของชนิดพันธุ์ไม้ที่ชนกันอยู่ดีนะครับโดยที่ว่ากำหนดให้ประมาณ ห้าถึงสิบ เซนนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าเมื่อเราตัด แยก layer พันไม้ของสองชนิดแล้วครับจะทำให้งานดูเรียบร้อยขึ้น แล้วก็ป้องกันปัญหาเรื่องของต้นไม้ที่เป็นไม้คลุมดินนะครับลุกลานเข้าไปในไม้กลมทำให้เสียรูปทรงได้ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าพอเราตัดแยกชนิดพันธุ์ระหว่างสองชนิดแล้วครับ ตัวไม้พุ่มเนี่ยจะดูมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น แล้วก็ป้องกันในเรื่องของ การลุกลานของไม้คลุมดินที่จะเลื้อยเข้าไปทำลายทรงพุ่มของตัวลูกกลมด้วยนะครับอ่าเราสังเกตได้ว่าพอเราตลับเมตรมาวัดเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ เซนนะครับ อันนี้เราสามารถลดหย่อนได้ตามชนิดพันธุ์ของต้นไม้เพราะบางพันธุ์เนี่ยอาจจะมีใบเล็กกับบางพันธุ์มีใบใหญ่อย่างเงี้ยครับทำให้ระยะอาจจะไม่เท่ากันในทุกๆแปลง แต่ขอให้มีตัว layer เพื่อแยกชนิดพันธุ์ให้มันชัดเจนอย่างเงี้ยครับแต่หากมีข้อสงสัยนะครับสามารถปรึกษาทาง พี ดี Team Plant ได้นะครับ